มื้อนี้นะ ใค่อยากกิ๋นอะหยังตี้เป๋นเส้นๆ น่ะ ก้ายข้าวอะ บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นดีอะ ก้ายอะ เยียะกิ๋นกู้วันอะ บ้านไหนใผเป๋นพ่อง จะไปกาดเตื้อ ก็เถียงกั๋นอยู่หั้นน่ะ กิ๋นหยังดี มื้อนี้นะ ก็เลยว่าจะจัดเมนูเส้นๆ กำ ผัดซีอิ๊วกิ๋นไท้จะดีเนาะ แวะล่นมาซื้อเส้น แล้วก็ผักคะน้ากำก่อน ถึงบ้านแล้วก็ขะใจ๋หั่นคะน้า แจ้น้ำเกลือไว้ก่อน เครื่องผัดซีอิ๊วนี่นะ ก็จะมีกระเทียมตุ๊บ แครอท ไข่ แล้ววันนี้เฮาก็จะใส่เห็ดหอมสดตวย เส้นก็เตรียมไว้ละ หมูเฮาก็หั่นไว้ละ ป่ะ ไปลงมือกั๋นเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ช่วงนี้อากาศมันเย็น น้ำมันหมูมันก็เลยเกิ้มน้อย พอน้ำมันมันเริ่มฮ้อนตั๋วแล้วนะ เฮาก็ใส่กระเทียมตี้เฮาสับไว้นั่นน่ะ ใส่ลงไปเลย เฮาก็จะผัดกระเทียมหื้อมันมีกลิ่นหอมก่อนเนาะ แต่บ่ต้องหื้อมันเหลืองนักเด้อ เนี่ย กนไปผัดไป พอมันมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วนะ ก็เอาหมูตี้เฮาหั่นเตรียมไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย หมูนี่เฮาก็เอาไปหมักก่อนนะ ก็ใส่น้ำมันหอยหื้อน้อย ซีอิ๊วหื้อน้อย แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปสักหน่วยเนาะ หรือใผมีเวลานะ ก็ใส่แป้งมันไปเหียน้อย ใผจะหมักแบบเร่งด่วน ก็หมักสัก สามสิบ นาทีเนาะ แต่ถ้าใผมีเวลานะ ก็หมักลืมไว้ในตู้เย็นเลย หมูมันจะได้นุ่มๆ ฟูๆ เนาะ เนี่ยหันก่อ หมูก็ผัดได้ตี้แล้วนะ เฮาก็นำไข่ตี้เฮาตอกเตรียมไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไข่สักสามแก่นเนาะ บ่ต้องไปใส่นัก ใส่ครัวหลายอย่างละ วันนี้ก็ลองเยียะแบบตอกไข่ใส่ไปเลยนะ หันเปิ้นเยียะกั๋นน่ะ กู้เตื้อเฮาจะผัดไข่ก่อนเนาะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน พอเฮาผัดเส้นเรียบร้อยละ เฮาก็ก้อยเอาไข่มาใส่มะลูนน่ะ วันนี้อยากลองแนวใหม่พ่อง ไข่เซตตั๋วดีแล้วนะ เฮาก็ใส่เส้นลงไปเลย แล้วกำนี้เฮาก็จะมาปรุงกั๋นเลยนะ ซวกซีอิ๊วดำใส่ลงไป สีสันมันจะได้น่ากิ๋น เหยาะซอสปรุงรสสักหน้อย มันจะได้มีรสชาติเนาะ และสิ่งตี้ขาดบ่ได้เลยนะ ก็คือเต้าเจี้ยว ใส่น้ำตาลทรายตัดหวานหื้อน้อย ผงปรุงรสหื้อน้อยเนาะ แล้วก็ซวกซอสหอยนางรมใส่ลงไปหื้อน้อย ปรุงมาอี้ก็เอาละ แล้วเฮาก็กนเลยนะ กนหื้อส่วนผสมกับเส้นมันเข้ากั๋นเลย ใจ๋เย็นๆ กนไปเด้อ เปิดไฟก๋างอะ ก้อยๆ กนไป เฮาก็กนไปจ๋นกว่าเส้นมันจะนิ่มนะ ผัดซีอิ๊วนี่นะ ก็เป๋นแหมเมนูนึ่งเด้อ ผัดเตื้อก็ต้องผัดเต๋มกระทะเจี๊ยะ เครื่องมันนักเนาะ แล้วกำนี้เฮาก็จะใส่อะหยังตี้มันสุกยากๆ ก็คือแครอทแล้วก็เห็ดเนาะ ใส่เห็ดหอมสดลงไปนะ โอ้ย เหมาะอะ เวลาขบโดนนี่นะ มันนุ่มๆ เนาะ แล้วมันมีรสชาติหอมดีอะ ผัดมาจ้ำล่ำแล้วนะ เฮาก็ใส่คะน้าตี้เฮาหั่นซอยแจ้น้ำเกลือไว้ใส่ลงไปเลย แจ้น้ำเกลือแล้วก็บ่ดีลืมล้างออกสักสองสามน้ำเด้อ บ่อั้นมันจะเก็มนะ แล้วเฮาก็ผัดกนๆ ไปนะ ก้อยๆ กนไป ใจ๊ไฟก๋างๆ เด้อ หันก่อ สังเกตนะ คะน้าก็เริ่มสุกละ เส้นก็เริ่มนุ่มแล้วนะ กำนี้เฮาก็โรยพริกไทยใส่ลงไปเลย มันจะได้หอมเนาะ กนคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำนึ่งเนาะ เนี่ยหันก่อ อุ้ย น่ากิ๋นขนาดเลยนะ เต้าอี้ก็ได้แล้วนี่ แล้วละ เตรียมตักใส่จานได้เลยนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย หันก่อ โอ้ย ตักแจกกั๋นคนจาน คนจานเนาะ ชอบเก็ม ชอบส้ม ชอบเผ็ดจะใด ใผจะปรุงจะใด รสชาติจะใดก็ไปปรุงเติมตังนอกแหมกำ ตักแจกคนจาน คนจานเนาะ ใค่อยากข้าวแล้วอะ ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น